สวัสดีค่ะ Bright Girl ค่ะ วันนี้มาแบ่งปันแอป picsart ให้นะ แอป picsart เพื่อเอาไปทำสติกเกอร์นะคะ ก็แอป picsart เป็นแอปสำเร็จรูปที่เราสามารถออกแบบหรือผลิตสื่อด้วยตัวเราเองได้ แน่นอนว่าสื่อเหล่านี้จะมีลักษณะการใช้งานที่สามารถนำไปใช้ได้ทั้งแบบส่วนบุคคล หรือเชิงธุรกิจได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็แล้วแต่คนถนัดการใช้งานเนาะ ก่อนที่เราจะไปออกแบบสื่อหรือทำงานอะไรหรือทำงานหรือสร้างผลงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเรายังไม่มีแอป picsart หรือแอปอะไรก็แล้วแต่ เราต้องไปโหลดแอปแน่นอนว่าสำหรับเครื่องใครที่ใช้ระบบ Android ให้ไปโหลดแอปที่ Play Store ส่วนถ้าใช้ระบบ iPhone หรือ iOS ให้ไปโหลดที่ App Store นะคะ ถ้าไปโหลดที่ Play Store ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ทีนี้ในช่องค้นหาก็พิมพ์ picsart เสร็จแล้ว ก็ข้างหลังเขาจะมีคำว่าติดตั้งแบบนี้ค่ะ กดติดตั้งเลยค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ รออย่างนี้ ส่วนใครที่มีแอป picsart อยู่แล้วก็ข้ามส่วนนี้ไปได้เลยนะคะ แต่เป็นอันนี้จะทบทวนให้ก่อนว่าเข้าแอป picsart แล้วเดี๋ยวจะมีวิธีหลายเข้า วิธีเข้าอยู่ 3-4 แบบ เดี๋ยวคนจะงงกัน ก็เลยจะทบทวนให้ส่วนนี้ก่อนนะคะ ทีนี้ประเดี๋ยวพอติดตั้งตรงนี้เสร็จแล้วอ่ะเขาจะเป็นคำว่าเปิดค่ะ แบบนี้นี่ ถ้าสำหรับใครที่มีแอปอยู่แล้วก็จะเป็นคำว่าเปิดแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมไม่เหมือนกัน เขาจะต่างกันอยู่ค่ะคำว่าเปิด กดเลยค่ะสำหรับใครที่เข้าแอปเพิ่งติดตั้งแอปครั้งแรกเนี่ย เขาจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ จริงๆวิธีการเข้าอ่ะจะมี 3 แบบคำว่าสร้างบัญชีคำว่า Google หรือคำว่า Facebook อันนี้ก็แล้วแต่คนเลือกเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ดูแยกเลยนะคะสำหรับใครสร้างบัญชีเนี่ยก็จะต้องใส่อีเมล จะใส่อีเมลนะคะ อย่างเช่น นี้คือเมลเรานะคะ ใส่ให้ดูเลย ก็จะใส่เมลแบบนี้ แล้วก็กดติ๊กถูก แล้วก็กด ถ้าเขาบอกว่า มีผู้ใช้ใช้อีเมลนี้ไปแล้ว แสดงว่า เราอะคือแบบอยู่ในเครื่องนี้อยู่แล้ว คือเขาจะจำอยู่แล้วค่ะ เมื่อกี้แบบการสร้างบัญชีหรือการใช้เมล ทีนี้แบบที่2 ก็คือแบบ Google นะคะ กดรูป Google เลย แล้วก็รอทีนี้ก็จะขึ้นเมล เห็นไหม เราสามารถเลือกเมลได้เลยค่ะ ว่าเราจะใช้เมลไหน นะคะ อย่างเช่นเมลนี้ กดเมล กดเลือกเลยค่ะ เมื่อกี้แบบ Google แล้วก็แบบสร้างบัญชีไปแล้วนะคะ ทีนี้แบบที่3 แบบที่3ในที่นี้ก็คือคำว่า Facebook ค่ะ กดเลยนะคะ กด Facebook ปุ๊บ ถ้ากด Facebook ปุ๊บ เขาจะให้เลือกบัญชี Facebook แบบนี้เลยนะคะ นี่ก็คือชื่อ Facebook เรานะ แต่ละคนไม่ต้องตกใจว่า Facebook ไม่เหมือนกัน ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าไม่อยากล็อกอิน หรือกดลงชื่อเข้าใช้พวก Facebook Google หรือคำว่าสร้างบัญชีวิธีที่ง่ายที่สุดคือคำว่าข้าม ภาษาอังกฤษอาจจะเป็นคำว่า skip SKIP ก็ได้นะคะ สังเกตดูนะ มุมนี้ กดปุ๊บ ถ้ามาหน้านี้นะคะ เขาบอกว่าทำต่อทดลองใช้ฟรี 7 วัน ไม่งั้นถ้าจะเกิน 7 วันก็เสียตังค์ เรากดกากบาทได้เลยค่ะ พอกดกากบาทปุ๊บ มาหน้านี้ แอปเขาจะถามเราว่าให้เข้าถึงรูปไฟล์รูปภาพไปหรือเปล่า กดอนุญาตนะคะ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็คือ ภาพถ่ายที่ฉันอัปโหลดตรงนี้ก็ ถ้าเราต้องการทำสติ๊กเกอร์เนี่ย ภาพพื้นหลังจะต้องเป็น PNG หรือไม่มีภาพพื้นหลังหรือเป็นตารางหมากรุกนะคะ เราจะเลื่อนหาเนาะ ทีนี้ เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ตรงคำว่าพื้นหลังภาพแบบภาพสี มีรูปแรกที่เป็นรูปหมากรุกนะคะ กดตรงนี้เลย พอกดปุ๊บจะมาหน้าอย่างนี้ หน้าอย่างนี้เขาให้เราทำอะไร เราก็ต้องไปหารูปเราค่ะ รูปเรา บางคน อาจจะตัดรูปพื้นหลัง ตัดรูปที่เรามาจาก B612 หรือ Remove BG สำหรับใครที่แบบ ฉันยังไม่ได้ตัดอะ เรามาตัดใน picsart ได้นะคะ ทีนี้เราจะเพิ่มภาพถ่ายค่ะ สังเกตดูนะ แอปนี้เขามีภูเขาอยู่2ตัว ก็คือชื่อเมนูชื่อรูปภูเขาเหมือนกัน เป็นรูปภูเขาเหมือนกันต้องเกี่ยวกับรูปภาพแน่นอน แต่เราจะสังเกตยังไงว่าอันไหนคือถูก อันไหนคือผิด อันที่ถูกก็คือชื่อเมนูว่าเพิ่มภาพถ่ายค่ะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาปุ๊บจะเป็นหน้าอย่างนี้ หน้าอย่างนี้ก็คือ ภาพในคลังภาพทั้งหมด ในโทรศัพท์นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะดูเฉพาะอัลบั้ม กดไอ้สามเหลี่ยม ที่ว่า อยู่คำว่าเมื่อเร็วๆนี้ด้านหลังอ่ะ กดลงมา แล้วก็เลื่อน รูปเลื่อนค่ะว่าเราจะเอาแบบไหน อย่างเช่นรูปเราเอง รูปตัวเราเองนะคะ ที่ยังไม่ตัดพื้นหลังอยู่ในโฟลเดอร์ไหน ถ้าเป็น กล้องถ่ายภาพก็คือ Camera หรือ Line ว่าไปนะคะ แต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองศึกษาดูได้ค่ะ วิธีการ ทีนี้พอเลือกรูปมาแล้ว กดคำว่าเพิ่ม หมายเลข1ค่ะ สังเกตดูนะ ทีนี้พอเพิ่มอย่างนี้ปุ๊บ เขายังมีพื้นหลังอยู่ค่ะ เราจะไม่เอาพื้นหลัง เลื่อนนิดนึง เลื่อนให้เขานิดนึง แล้วกดคำว่าตัดออกค่ะ ที่เป็นรูปกรรไกรเนี่ย ทีนี้อันนี้เขาก็จะบอกวิธีการใช้นะคะ ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้กดกากบาทออกได้ ทีนี้ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ เขาจะมีบุคคลใบหน้าเส้นผมหัว หัวก็คือเฉพาะหัวเราแน่นอน จริงด้วย ถ้าไม่เอากดย้อนกลับ แต่ถ้าเราจะเอาตัวคนทั้งหมดนะคะ กดคำว่าบุคคล เห็นไหม แล้วก็ ที่ว่าตา ลูกตา แล้วก็เป็นขีด เส้นก็คือดูตัวอย่าง กดค่ะ เห็นไหมจะเป็นอย่างเงี้ย นี่คือรูปที่เราจะตัดแล้วนะคะ ทีนี้กดปิด แล้วก็กด ถ้าได้ถูกต้องและ กดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปติ๊กถูกก่อนนะคะ แอป picsart เนี่ย ถ้าเราติ๊กถูกแล้วแย่เลย ลากที่ลูกศรมุมล่าง ให้ใหญ่พอให้เห็นเด่นชัดค่ะ ไม่งั้นเล็กเกินไปเดี๋ยวสติกเกอร์เราจะไม่สวย นะคะ พอกดตรงนี้ปุ๊บ ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ ทีนี้มันยังไม่จบ อยากจะใส่ข้อความมาค่ะ ตัว T ที่ว่าชื่อเมนูว่าคำว่าข้อความนะคะ กดเลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ข้อความนะคะ อย่างเช่น สวัสดี สวัสดีค่ะ หรือจะชื่อเราก็ได้นะคะ ส่วนตรงนี้ สามารถพิมพ์ข้อความได้ทั้งไทยอังกฤษครบเลย แล้วแต่เพื่อนๆจะดีไซน์หรือออกแบบข้อความนะคะ อาจจะทำเป็นคอนเทนต์ก็ได้ตรงนี้ แล้วก็พอพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วอย่าลืมกดเครื่องหมายถูกนะคะ ทีนี้ข้อความมันตัวเล็กไป เขาตัวเล็กไปก็ขยายให้ใหญ่ได้ค่ะ มุมเหมือนเดิม ทีนี้ ข้อความแต่งสีได้ค่ะ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ เลื่อนดูได้เลย ชอบแบบหนาหรือแบบบางก็ลองเลื่อนดูได้นะคะ มีฟอนต์ให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็ขอย้ำนิดนึงนะ ถ้าเจอคำว่าโปรแบบนี้ โปร คำว่าโปรก็คือที่เป็นมงกุฎ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษมงกุฎ โปมงกุฎ หรือเป็นล็อกกุญแจ ห้ามเลือกนะคะ ไม่งั้นเสียตังค์นะ ทีนี้พอได้มาแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าฟอนต์มันน้อยไป ลูกศรนี้ค่ะ แถบสีไอพื้นหลังชมพูนี้ ลูกศรขึ้น เห็นไหม มีเยอะแยะเลยค่ะ เลือกได้ เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหน แบบนี้ เลือกสีได้ด้วยค่ะ สีในที่นี้ ถ้าสีธรรมดา ก็จะเป็นตรงนี้ แต่ถ้าเกรเดียนคือเกรเดียนก็แต่งได้สองสี อารมณ์เหมือนสองสีอะจะออกมาลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้ พื้นผิวก็เลือกได้ สวยๆค่ะ พื้นผิวก็จะแบบมาเป็นแนวแหวกๆหน่อย พื้นผิวถ้าแบบอยากจะเอาพื้นผิวมากกว่านี้กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ แล้วก็ค้นหาได้เลยว่าจะเอาแบบไหนอย่างเช่นสีทองก็ได้ ค้นหาคำว่าสีทองแล้วก็แว่นขยายอีกรอบหนึ่ง ทีนี้เห็นไหม มีเต็มเลยค่ะ เลือกได้ ทีนี้ ลายเส้นแต่งพื้นหลังตรงนี้เสร็จแล้ว ลายเส้นที่วาดก็คือตัว T ก็คือกรอบตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกได้ปรับได้ให้หนา ให้บาง สีก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ มันก็จะ อาร์ตหน่อย เป็นศิลปะเฉพาะตัว แล้วก็ สลับเครื่อง Android นะคะ สามารถทำตัวอักษรให้โค้งได้ ส่วนเครื่อง iPhone อะ เห็นว่าถ้าทำแล้วจะเสียตังค์ เพราะฉะนั้น ถ้าใครเป็น Android ก็ลองกดได้นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้ ครบหมดแล้ว กดที่ว่าเครื่องหมายบวกเพื่อกลับมาหน้าอย่างนี้นะคะ พอกลับมาหน้าอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าใส่สติกเกอร์เข้าไปในแอปอะ กลัวว่าถ้าสติกเกอร์มันเข้าไปอะ เดี๋ยวตอนที่ว่าอนุมัติสติกเกอร์ไลน์เนี่ย เสี่ยงไม่ผ่าน ถ้าเลี่ยงได้ ถ้าใส่ได้ก็คือใส่พอเป็นพิธีไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าสติกเกอร์บางอันคือติดลิขสิทธิ์ค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าติดลิขสิทธิ์ตรงไหน ทีนี้ มีหลายคน ถ้าติ๊กถูกได้นะคะ ถ้าเลือกได้แล้ว ทีนี้ตรงนี้ อยากจะใส่เป็น เขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นกรอบ คล้ายๆเป็นดาวกระจายนิดนึงอ่ะ ก็คือเข้าที่แปรงแต่งหน้า แล้วก็เลือกค่ะ ว่าจะเอาแบบไหน อย่างเช่นอย่างนี้ แล้วก็ใช้มือ ใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะ วาดนิดนึง แต่งนิดนึง เห็นไหม จะอยู่เป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะเป็นแบบว่าวิงวิง ถามว่าแต่งอย่างเงี้ย มันจะเล่นยังไง ถ้าเพื่อนๆไม่เอา กดย้อนกลับ กดกากบาทก็ได้ค่ะ ทิ้ง ทีนี้เลือกใหม่ได้ อย่างที่บอกค่ะ อันนี้ก็จะแบบ เป็นดาว นิดนึง อาจจะแต่งให้อยู่ลักษณะอย่างนี้ ยอมรับ อ๋อ อันนี้ก็ได้ สอนย้อน เพื่อนๆจะสังเกตเลยนะคะว่ามีแอปน่าเล่นหลายอย่าง แต่งพอเป็นพิธีแล้วก็ติ๊กถูกค่ะ ถ้ายอมรับแต่ถ้าไม่ชอบก็ย้อนกลับเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้อยากเลือกรูปหัวใจก็ได้ จะไปอยู่แบบนี้แล้วก็ติ๊กถูก แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ ย้อนกลับ ใส่ติ๊กเกอร์ได้นะคะ ติ๊กเกอร์พยายามเลือกที่แบบว่าสวยๆ น่ารักน่ารัก แต่ไม่เสียตังค์ ก็คือไม่มีมงกุฎแบบนี้ ถ้ามีมงกุฎเสียเงินนะคะ หัวใจก็ได้ แอลจะชอบหัวใจประมาณลักษณะนี้ ทีนี้ได้ละ โอเค ครบลงตัวแล้วละค่ะ ติ๊กถูก ทีนี้แต่งหมดแล้ว แต่งเสร็จหมดแล้ว ได้แล้ว ไม่ได้ต้องการอะไรแต่งอะไรเพิ่มนะคะ สังเกตดูนะคะ เวลาที่จะไปบันทึกเข้าเครื่องหรือเข้าแกลเลอรี่นะ ไปลูกศรด้านขวานี้ค่ะ ลูกศรชี้ไป แล้วก็ถ้าเจอหน้านี้ กดกากบาทครั้งหนึ่ง บางคนอาจจะเป็นโฆษณานะคะ ทีนี้กดแกลเลอรี่ แกลเลอรี่ มันก็จะบันทึกแล้ว บางคนอาจจะไปแบบมันไปอีกที่หนึ่ง อันนี้คำว่ามากกว่าคือแชร์ไปที่ LINE นะคะ แกลเลอรี่ อ๋อ ถ้ามาหน้านี้โพสต์ไปที่ picsart เขาจะบอกว่าแชร์สติ๊กเกอร์กดข้าม เราจะใช้คำว่าบันทึกนะคะ บันทึกสีม่วงแบบนี้ ทีนี้พอบันทึกสีม่วงแบบนี้ปุ๊บ เห็นไหม มีคำว่าบันทึกอย่างนี้อีก ที่ว่าเป็นลูกศรแล้วก็กล่องลงมา กดได้เลยนะคะ ทีนี้ หลังจากนั้นจะไปอยู่ที่ในแกลเลอรี่แล้วละ คลังภาพแล้วละ เห็นไหม นี่รูปเรามาอยู่ในแกลเลอรี่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็คือเป็นอันสำเร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราอย่าลืมเราทำให้ครบตามจำนวนก็คือ 8 รูปหรือ 16 รูป เพื่อเอาไปต่อใน LINE Studio นะคะ เพื่อเอาไปทำสติ๊กเกอร์ขาย แล้วก็ขายเพื่อหาเป็นรายได้ หรืออาจจะนำสติ๊กเกอร์ตรงนั้นมาใช้เองเพื่อส่งให้เพื่อนค่ะ แทนคำพูดบางคำอย่างเช่น สวัสดีค่ะ เราอาจจะทำเป็นสติ๊กเกอร์ได้นะคะ อันนี้ก็เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าครั้งหน้านะ แอลค่อยมาต่อให้ตรงส่วนสติ๊กเกอร์ที่ว่าขายนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe หรือกดติดตามให้แอลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ